สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมกันอีกแล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วค่ะ มาม่าเคยทำพะโล้สูตรเข้มข้นไปแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาทำไข่พะโล้อีกสูตรหนึ่งค่ะ เป็นไข่พะโล้แห้งนะคะ เป็นอีกสูตรที่ลดความเข้มข้นลงนะคะ แต่ว่าน่าทานแบบนี้เลยนะคะ ตัวสองของหมูแล้วก็ไข่มีความเด้งหนึบเหนียวนุ่มมากๆเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูวิธีการทำกันก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เพื่อนๆต้มไข่ก่อนนะคะ มาม่าจะใช้เวลาต้มไข่อยู่ที่ประมาณ สิบ นาทีค่ะ วิธีการปอกไข่ต้มไข่ให้แบบง่ายๆนะคะ มาม่าจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะคะ เป็นวิธีการต้มไข่แล้วก็ปอกไข่ที่ทำออกมาง่ายสุดๆเลยค่ะ เราจะได้ไข่ต้มสวยๆแล้วก็ปอกง่ายๆแบบนี้นะคะ ส่วนผสมเพิ่มเติมก็จะมีหมูสามชั้น ซอสปรุงรส ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาลทรายแดง แล้วก็สามเกลอค่ะ ใช้อยู่ที่ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำเค็ม ซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็โป๊ยกั๊กอบเชยอย่างละนิดละหน่อยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงกระทะสักประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำกระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลกละเอียด สอง ช้อนโต๊ะนะคะ ลงไปผัดให้หอมกันก่อนค่ะ พอส่งกลิ่นหอมดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาน้ำตาลทรายที่ไม่ขัดสีนะคะ น้ำตาลทรายแดง สาม ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะผัดให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ผัดผสมได้ง่ายขึ้น จากนั้นนะคะเราก็จะเอาหมูสามชั้นค่ะ ใส่ตามลงไป มาม่าใช้หมูสามชั้นอยู่ที่ ห้าร้อย กรัม หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เวลาผัดหดตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะได้ดูน่าทานค่ะ เราจะผัดจนกว่าหมูสามชั้นจะมีความตึงขึ้นเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราจะนำไข่ต้มลงไปผัดด้วยกันค่ะ พอใส่ไข่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาในการผัดนะคะ ก็ใช้อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม นาทีให้เพื่อนๆผัดแบบตะล่อมตะล่อมเบาๆมือนะคะ ไข่ของเราจะได้ไม่แตกค่ะ จากนั้นเราจะเติมน้ำลงไปเล็กน้อยก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ ใช้ซีอิ๊วดำหวานค่ะ อยู่ที่ สอง ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำเค็มอีกครึ่งช้อนโต๊ะ มาม่าจะใส่ไม่เยอะนะคะ จะได้ไม่มีกลิ่นซีอิ๊วแรงๆค่ะ จากนั้นใส่ซอสปรุงรสอยู่ที่ สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นเราจะเติมน้ำลงไปค่ะ สักประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ให้พอท่วมไข่สักประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็นำโป๊ยกั๊กสองชิ้น อบเชยหนึ่งชิ้น ใส่ตามลงไปค่ะ สูตรนี้มาม่าจะไม่ใส่ผงพะโล้นะคะ จากนั้นเราจะปิดฝาค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ เคี่ยวสักประมาณห้านาที จากนั้นเราจะเติมน้ำปลาเพิ่มลงไปอีกสองช้อนโต๊ะ รสชาติก็จะกำลังดีแล้วค่ะ ผัดผสมให้พอเข้ากันเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูสามชั้นจะมีความนุ่มขึ้นค่ะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ในระหว่างการเคี่ยวนะคะ ก็ให้หมั่นเปิดฝาแล้วก็ผัดผสมทุกๆเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ มาม่าใช้เวลาเคี่ยวมาสักครู่หนึ่งนะคะ นานแล้วค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ เรามาเช็คดูก่อนนะคะว่าหมูของเราเนี่ยนุ่มพอหรือยัง ถ้ายังไม่เปื่อยนุ่มดีนะคะ ก็เราก็จะเคี่ยวต่อค่ะ เติมน้ำลงไปนะคะ เล็กน้อยค่ะ แล้วก็ทำการต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะผ่านมาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้หมูสามชั้นของเรานุ่มได้ที่แล้วนะคะ ความเข้มข้นของซอสนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แห้งได้ที่แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับมาม่าใช้ได้แล้วค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปิดแก๊สเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ตัวไข่พะโล้แห้งของเราเนี่ยมีความเข้มข้นมากๆเลยค่ะ ซอสก็กำลังดีเลยนะคะไข่พะโล้แห้งสูตรนี้นะคะ ในส่วนของหมูแล้วก็ไข่ของเราเนี่ยมีความเด้งหนึบมากๆเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆไปลองทำตามกันดูนะคะ รสชาตินี่ก็กำลังดีค่ะ หวานๆเค็มๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะสำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ